สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Leeporter นะครับ โดยผมรีซอร์เช่นเคยนะฮะ ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ก็ต้องป้องกันตัวกันด้วยนะฮะ อย่าลืมล้างแมสแล้วก็ใส่เจลว้า ใส่เจลว้ายใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับผม จะได้สุขภาพปลอดภัยแล้วก็หลีกเลี่ยงการไปอยู่ที่ที่มันแออัดนะฮะวันนี้พาไปดูแมตช์คลาสสิกนัดหนึงครับ วันนี้ยิงกันอุตลุดเลย ไปดูกันครับที่ไฮบิวรี่ครับ อาร์เซนอลพบกับเอเวอร์ตันครับ ไปดูกันฮะ นี่
2005 ฮะ
2005 สนามเล็กมากนะสมัยตอนนั้นนะ มาแล้ว อาร์เซนอลตอนนั้นคือเทพมาก เบิร์กแคมป์ครับได้บอล ฟานเพอร์ซี่เรียกอยู่ไม่ให้ แทงให้ฟานเพอร์ซี่หลุดเดี่ยวเข้าไปเรียบร้อย โอ้โหแม่งโคตรสมอง ลูกง่ายๆถ้าเป็นคนอื่นให้ไปแล้วนะตอนแรกอะแม่แทงช่องเลยให้ยิงเลยทีเบิร์กแคมป์บอกไม่ต้องมาตรงนี้ไปยิงเลย
นี่ลูกนี้ก็สวย
1-0 เบิร์กแคมป์อีกแล้วครับ
ดูแทงดูแทง
แทงหลุดเลย ไปที่ใครเนี่ยเรเยสปะ
เรเยสเรเยส
เรเยสไหลกลับมาที่ฟานเพอร์ซี่ไม่ได้
ไป
ปีแล้วยิงด้วยซ้ายโดนซ้ำอีกทีโดนปัดออกมาแล้วก็ซ้ำเองครับโหม่งข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับ 2-0 ครับโรแบร์ต ปิเรสนาทีที่ 11 มาแล้วนี่ใครเนี่ยชื่ออะไรเบอร์ 7เบอร์แคมป์แล้วเบอร์แคมป์แทงอีกแล้ว
เปิดแทงอีกแล้ว
ให้โอ้โหเวียร่า ตักนิ่มๆข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับเป็น 3-0 โหแม่งเทพจริงๆ พวกเบิร์กแคมป์นี่แอสซิสต์3ลูกแล้วเนี่ย แทง3ลูกแล้วโหเดมอยเครียดเลย <coughs> มาแล้วโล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 เลงโลเลงโลเลงอะไรสักอย่างว่าชื่ออะไรวะ
เอตาเม่
พี่ไม่ใช่ อันนี้ไปแล้วอองลีอองลีแทงโอ้โหลูกนี้ถือว่าฟลุกครับฟลุกครับ
เฮ้ย
4-0 เพราะว่าอองลีจะส่งกลับแต่ติดขาของหลังหลุดไปปิเรสหลุดเดี่ยวเลยฮะยิงเข้าไปด้วยซ้ายอองลีโยกแล้วโยกจี้มาโยกโยกแล้วก็ยิงงัดติดมือผู้รักษาประตูเอ้ยติดมือกองหลังครับ
แฮนด์บอล
เรียบร้อย สมัยก่อนจริงๆแล้วลูกนี้ 50-50 เอดูอาโดซินวาครับ
เอดูเอดูเอดู เอดู
อ๋อไอดูเฉยๆยิงด้วยซ้ายเรียบร้อย <laughs> กูเติมให้ 5-0 อองลีผมไม่ยิงเลยอ่ะ อองลีนี่ตำนานเบอร์ 4นะครับผม นี่ เวนเกอร์จะกลับบ้านอยู่แล้ว เบอร์แคมป์ได้บอลบล็อกมาแล้วบล็อกแล้วหลุดเดี่ยวมากองหลังทำพลาดเอาลงด้วยเข่าแล้วก็ยิงด้วยซ้ายผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปเป็น 6-0 77 ครับ โอ้โห
อองลีไหมอองลี
อองลีกองลีจี้มาแล้วล็อกเข้าขวาจะปั่นไม่ปั่นดึงเข้าซ้าย ชิปไปเสาสองเลยไปเป็นใครวิ่งมาเป็นเรียบร้อยโอ้โหใครวะน่ะ โอ้โหฟามินี่ครับฟามินี่ที่ผมเคยเล่นด้วยแม่งเก่งมาก ถือว่าเก่งจริง เรียบร้อยครับ 7-0 ครับอาร์เซนอลชุดไร้พ่าย ชุดที่เรียกว่าเป็นแชมป์อย่างมากมายนะครับ เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 7-0 ชุดนั้นนี่ถือว่าอาร์เซนอลสุดยอดมาก ใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลแล้ว ได้ดูยุคนั้นเปรียบเทียบกับยุคตอนนี้ก็คงจะคิดถึงตอนนั้นนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทีมอาร์เซนอลด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Leeporter ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Lomball ของพวกเราด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ